ต่อไปจะเป็น ห้า กระดูกนิ้วมือ หรือ ฟาแลงจิส มีข้างละ สิบสี่ ชิ้น โดยแต่ละนิ้วจะมี สาม ชิ้น ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ จะมี สอง ชิ้น สาม กระดูกเชิงกราน หรือ pelvic girdle ประกอบด้วย กระดูกสะโพก หรือ hip bone มีจำนวน สอง ชิ้น เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ที่บริเวณด้านหน้า ส่วนด้านหลัง กระดูกสะโพกแต่ละชิ้น จะเชื่อมต่อกับกระดูกกระเบนเหน็บสำหรับกระดูกสะโพกนั้น ประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง ilium ซึ่งเป็นกระดูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในจำนวนกระดูกทั้ง สาม ส่วน สอง ischium ซึ่งเป็นกระดูกส่วนล่างสุดของกระดูกสะโพก เป็นบริเวณที่เรานั่งทับ และ สาม pubis เป็นกระดูกทางตอนล่าง